สองหมื่นเปลี่ยนมา
แม่นอยู่
โอ้ยสวัสดีเพื่อน
อืม นี่ แบบนี้ safety แกนนะครับ อืม อืม
ผมตัวมันแน่นดีว่ะ
<laughs>
ดีดิ
มันบ่เคยถอดจักเทื่อแล้วมันก็สิแน่น
เอาจำได้ไหมมา
<laughs> อ่ะนะครับ อืม อืมโอ้ดันนี่ออกติ ชึด ตีทรงเข้าใน อืม อืม โอ้มีตัวนั่นทางในอีก
โอ้
ตัวล็อก
ออกออกออกอะไรนี่
โอ้ มันมีเทคนิคกันเนาะ
เออตัวสิไปออกเลยตัวแก๊สปิดออกอะไรนี่
<laughs> เออ มีปินล็อกตัวในนี่อีกตัวหนึ่งครับครับ
ไว้เลย แกะปิดออก
นี่นะครับ เอาปินล็อกตัวนี้ออกแล้วก็ถอดออกได้
ออกก็เปลี่ยนออกเนี่ย
อ่า
ตัวสิไป
นี่นะครับ การถอดซีลกระบอกไฮดรอลิกบังคับเลี้ยว อืม อืม
เออจะไว้
ครับมา
ปิดมัน
อืม ปิ้นก็เป็นเหล็กขัดธรรมดานี่แหละเนาะ
เออ
อืม อืม อืม
ลวด
อืม เป็นลวดงอไว้ซื่อติ
อืม
หัวก็บ่ได้เนาะ หัวไว้ถ้าดึงออก
เฮ้ย
โอ้ ขึ้นแล้ว
เอาดึงขึ้นไป
จืด อู้ อู้ เอ้า นะครับ ส่งฟิตดีแท้ โอ้ โอ้ นี่เนาะ
อืม
ซุมยางพลาสติกหั้นก็แม่นเบิดแม่นบ่ครับ ชุด
อืม
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้หู้เลยเปลี่ยน
ครับอืม
อย่างนี้
ครับซีลตัวหน้า
มันเป็นชุดอะ
ครับ นี่นะครับ อืม
บอกว่าเป็นกับหอยดึงบ่ออกอยาก
อืม ฮ้วย เฮ็ดอยู่
สิมาแกะปิ้นออกออกแล้ว
อ่า สิเฮ็ดอยู่เป็นมื้อพู้นแหล้ว <laughs> อืม อ่า นี่นะครับ ทีนี้ก็จะถอดเอาชุดนี้ออก ชุด ทางในก็มีอีกบ่ครับ
นี่ละตัวที่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ ตัวทางในหั่นน่ะติ อืม ตัวขามันรั่ว อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปซื้ออะไหล่ก่อน ชุดนี้ <laughs> นี่นะครับ ชุดซีลกระบอกบังคับเลี้ยวนะครับ
เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนใหม่
อ่า ตัว ตัวห้าสิบเอ็ดแรงก็ใส่อันเดียวกันนี่เนาะ น้ำเปียกันบ่
จังหวะ
ของยันมา เพราะว่าซีลล้อยังใส่ตัวเดียวกันไหม
อืม
ก็น่าจะนำกันเบิดเนาะ อ่ะ นี่นะครับ ชุดซีลกระบอกบังคับเลี้ยว อ่ะ เดี๋ยวรอประกอบ